ต่อไปนี้ค่ะ งานยางดีสโตนลายไฟแก้มเตี้ย ทุกคนขอบ 17 นะคะพี่ๆ นี่เลยเป็นงานแพ็กเกจแบบนี้สีส้มของดีสโตนนะคะ ผลิตในประเทศไทยยางไทยแท้ 100%ไม่ใช่ยางจีนไม่ใช่ยางนอกนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้ใช้โคตรดีวัยรุ่นโคตรชอบนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีหลายเบอร์ให้เลือกมีตั้งแต่เบอร์ 45/90 50/90 50/160/90 70/90 แล้วก็ 80/90 นะคะ ลูกค้าใช้เบอร์ไหนจิ้มสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะ เป็นงานขอบ 17 เป็นงานลายไฟสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนี่ วันนี้ออก 2 เส้นคู่แบบนี้ค่ะ พี่ๆขาใครอยากได้นะคะ จิ้มสั่งกันเข้ามาได้เลยบอกเลยว่า ได้ไปแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นงานแก้มเตี้ย ใครสายแก้มเตี้ยชอบค่ะชอบแบบว่าใส่ยางแก้มเตี้ย จัดดีสโตนไปได้เลยนะคะ จิ้มสั่งในตะกร้าได้เลยราคาเริ่มต้น 175 บาทเท่านั้นนะ ใครงบน้อยงบประหยัดอยากเปลี่ยนยางนะคะ จิ้มสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ